โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนะครับ KCTH นะครับ วันนี้เราจะเล่นเบสบอลกับ
คุณชินซ่านะฮะหรือคุณชินซ่าขี้ไก่นะ
<laughs> ขี้ไก่ทั้งคู่เลย ไม่รู้เป็นไรชอบขี้ไก่
เอ้ยไม่ใช่ขี้นกดิเขาเคยกินขี้นกทุย
<laughs> ดู บักเตียง นี่ทุกคนดูนะฮะบักเตียงผมเข้าไปในเตียง
เร็ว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  ต่อไปกลางเลยคิวเร็ว รีบต่อไปกลางรีบต่อไปกลาง แกลองมองมาดีๆแกอยู่สีอะไรนะ
ออกไม่ได้ สีแดง
เฮ้ยไม่ใช่เขาแหละแดงแกส้ม
เขาส้ม ทำไมมันชอบแดงกับส้มวะ
เฮ้ยเขามีทองแดงอยู่6เพื่อนมาต่อไป เดี๋ยวเราคุมเตียงให้ ระดับคุมเตียงของเรามันเทพ รู้เปล่า ทีมแกมันคุมเตียงกะเอ้ย มันตก ซะตกใจเลย เขาคุมเตียงเทพเลยแล้วกัน
ใช้เค้ก
สีอะไรก่อน ฮะ
สีม่วงสิครับ ม่วงแล้วค่อยเขียว
แกอยู่ส้มเดี๋ยว ปึกปึกแกว่าไหมเวลาเล่นในคอมทำไมเวลาวางบล็อกมันจะดังปึกปึกปึกว่าไหม
คุมเตียงเลย
เสียงโคตรหลอยอ่ะฟัง
เดี๋ยวไปคุมเตียงแบบเร็วๆไปครับ
คิวอยู่กันดีๆนะอีไปรับมาก่อนนะ
คุม อุ้ยเกือบตกไปแล้วไง
เฮ้ยมีเหล็กอยู่
ต้องกันข้างๆด้วยเผื่อสีอื่นมันมาบึ้มข้างๆไง
เหมือนกัน
แกกันเหมือนเขาเลยเหรอ
เพื่อนเขามีคนใช้
อยู่บ้านด้วยนะอย่าให้ใครเข้ามา
เพื่อนเขาเอ้ยเพื่อนเขามันมีคนใช้ skin เก่าแกด้วยไอ story mode อะ
หรอ อ้าวติด
กันเตียงไว้ก่อนกันเทพๆไว้ก่อน
ไม้สีม่วงแกจะแลกไม้สติ๊กหรือว่า
เขาแลก pickaxe แกไม้ stick ได้ปะ
แกกำลังต่ออยู่ใช่ไหมหรือว่า
ต่อเสร็จแล้ว
หรอ
โอ้ยเดี๋ยวเขากันตรงนี้ทำไมเนี่ย
เขาเอาบล็อกกับไม้สติ๊กใช่ไหม
โอเค
กันข้างๆด้วยไง บอกแล้วให้กันก็ไม่กันเพื่อนกู เพื่อนเขามีใครเป็นคนไทยไหมเนี่ย
น่าจะมีอยู่แหละ ดูดิเพื่อนเขาเนี่ยคนไทยแจ๋วแน่นอน รู้เลยว่าคนไทย รู้ไม่ดูตรงไหน
ทำไม
โอ้โหชื่อนี่บอกเลย
มีชื่อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยม่วงมาม่วงมาม่วงมาฐานกูมึงมาฟาร์มเหล็กทำหอกอะไรมึงเนี่ย ม่วงมึงมาทำไม มึงมาฐานกูเพื่อน story mode มึงฆ่าไปเหล็กกูมีเหล็กเยอะ เหล็กกูมีเยอะเดี๋ยว
โอเคไปเจอ
อุ้ยม่วงม่วงม่วงมา ไป มันบินตกไปแล้วไอ1757อะ สำนักงาน
ไปเจอที่กลางนะ เอาเพื่อนเขาไม่ต่อที
สำนักงานไทย191
แกเห็นทางที่มันยังไม่ต่อไหม
ไม่เห็น
ที่กำลังต่ออยู่ นั่นแหละเขาเห็นไหม
โอ้โห นี่เดี๋ยว
แกคุมเตียงอยู่ใช่ไหม
คุมอยู่กับ end stone เลยเนี่ยโอ้โหเทพมาก เฮ้ยเดี๋ยวเขาแลกไม้ stick ไปด้วย
เออเขาแลกมาแล้วไง
ดูทองแดงเขาเกียน แบบนี้เขาต้องแลกกล่องไว้กันเตียงแล้วก็เก็บของทรัพยากรมามั่ง
โอ้ย
โอ้ยแดงมา
มีน้ำเงินมาบุก
ม่วง ม่วง มึงยุ่งอีกแล้วเหรอม่วงไอ้หน้ากากซอมบี้อ่ะโคตรเลวเลย
เออ
ดูหน้ากากซอมบี้มันวิ่งมาหลายรอบนะ มึงวิ่งมากี่รอบแล้วหน้ากากซอมบี้กูถือแป๊บมึงมาดิมึงมาดิมึงไม่มี pickaxe อ่ะมึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอมึงแลก pickaxe ทำไมมึงแลก pickaxe เหรอมึงแลก pickaxe เหรอมึงแลก pickaxe เหรอฆ่ามันเพื่อนฆ่ามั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 น อุ้ยฆ่ามันดิเพื่อน ฆ่ามัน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 
เก็บทองแดง
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันมันตายแล้วเอ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายตายตายมึงตายไปดิ
ฐานแก อยู่เห็นฐานเขาไหมอ่ะ
ไม่เห็น แต่ได้รู้
นี่ฐานใครเนี่ยที่มันต่อสูงๆเนี่ยฐานแกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วที่ต่อแบบเรียบๆแบบนี้ใช่ฐานแกไหม
เดี๋ยวเขาคุมเตียงก่อน
นี่ที่ต่อแบบเรียบๆอย่างนี้ใช่ฐานแกไหม
ไม่น่าจะใช่
เออแกลองดูหน่อยเรียบๆมันใช่ไหม
เฮ้ยสีเขามันไม่ได้ทองแดงว่ะเพราะว่าเขา เอา end stone บังทองแดงไว้หมดแล้ว
ที่มันเรียบๆอะตอนมาตรง
ตรงไหน
อ๋อนั่นไม่ใช่นั่นสีม่วง
ไปบุกสีม่วงเลยชิวไปแกไปก่อนแกไปก่อน
ตอนนี้ อันนี้สีเขียวโอเคสีเกอยู่ตรงข้ามเขา
ใช่เหรอ
เออดิ โอเคเร็วๆเขารออยู่ที่ต้นไม้นะ
แกรอที่กลางเลยรอหน้าฐานเขาเลยอ่ะ โอ้โหเหล็ก
ไอซอมบี้ไอซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยคิวแกบวกกับซอมบี้อยู่เขาเห็นแกถือไม้ stick อยู่
เอ้ยเอ้ย
บวกมัน
ตก
เอาตก ไอซอมบี้ใช่ไหม
ใช่
มองอยู่อุ้ยเกือบวิ่งตกเอง
มาก
ฐานเขาอย่ามาเลยชิว
ทำไม
ตีเตียงไม่ได้หรอกบอกเลย
ทำไม เค้ก โอ้โห
คุมกับ end stone ทุกชั้น
นั่นแกอยู่คนเดียวไหม หรือว่า
ไม่ นี่เขาคุมถึง villager แล้วเนี่ยแกดูดิ end stone เขาคุมถึง villager แล้วเนี่ย แต่มันอาจจะมาเจาะทางข้างก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องคุมทางข้างไว้ เจาะทางข้างนี่ชิบเป่งเลยเพราะว่าเขาไม่ได้กัน ทางข้างที่มันสามารถเข้า
แกเอาไม้ stick ไปนะเดี๋ยวเขาเอา pickaxe
เขาเอามาทั้งคู่อ่ะ
ฮะ อุ้ยเขาจะตายแล้ว สีไหนมาวะสีเขียวมาทานเขาไอ้ซอมบี้
บวกมันบวกมันบวกมัน นั่นไงซอมบี้มันซ่าอีกแล้ว โอ้โห
โอเคมันตายแล้ว
คุมยังไม่เห็น villager เลยเนี่ยโอ้โห สีกลัวเลยมันจะเทพปานนั้น เขาเทพกันเตียงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่เทพเรื่องอื่นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาเอา pickaxe ไป
อุ้ยหลอดอาหารเหลือ4ชิเป่ง
ว่าลืมเอาอาหารเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิคุมตรงนี้ไม่ได้คุมตรงนี้แลกกันไม่ได้แลกของ ดี
ตรงนี้ใช้ pickaxe บล็อก
ปั๊บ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 เอ้า
อาหาร
แล้วกล่องอ่ะนั่นไง ของเขามีทองแดงอยู่หลายชุดเลย
เหรอ
นี่แกดูดิกี่ชุด แกดูดิ
โห ไป
จะบอกใช่ไหมว่าถ้ามัน เดี๋ยวขอเอา end stone มาคุมเตียงก่อน อุ้ยเหล็กมหาศาลเนี่ยฐานเขาเนี่ย
ต้องไปตี สี
เราอย่าไปซ่ากับม่วงเพราะว่าถ้าเราไปนี่โดนเสียทรัพยากรเสียหายหลายล้านนะเว้ยบอกเลย
เดี๋ยวนะ
เสียหายหลายล้าน
เฮ้ยสีเขียวไปทานแก้วอ่ะ
ฮะ
เขาตีมันให้
อ้าวไอซอมบี้ไอ
โอเค
มีคนใช้ skin ซอมบี้2 คนว่ะในแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวดิเพื่อนอย่าขวาง อย่าขวางอย่าขวาง นั่นแหละเปิดกล่องไว้
เขาไปมือเปล่าแล้วเนี่ย
ให้มัน ไปเลยไปเลย ไปมือเปล่าเลยแกช่วยบวกเขากับมือเปล่า
สีเขียวมันไปทานแก
ฮะ
สีเขียวไม่ทานแก
ไม่มีนะ
อ๋อมันตกแล้วมันตกอะ
สีม่วง เดี๋ยวเราขอเก็บ
เพื่อนแกมันจะฆ่าเขาแล้วเนี่ย
ของ ไอ skin story ใช่ไหม
สีขาวอ่ะ โอ้ยซอมบี้มาอีกแล้ว ซอมบี้สีม่วงติดตบมันตบมัน โอเค
อุ้ยเหล็กเฮ้ยเหล็กมันเกิดในบ้านด้วยเหรอ จริงเหรอ เข้าใจว่า
ลงมาช่วยบวกแล้วเป็นไง ลงมาช่วยบวกแล้วเป็นไง
อื่นมึงมาให้ได้ดิ ชิว4 นาทีเตรียมกูได้กูบอกเลยเทพ เทพมากเทพมหาศาล
นี่มันอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งมันติดใยแมงมุมเขาต้องฆ่ามันให้ได้โอเค
อ๋อ เดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดได้เออนี่ขุดให้แล้วขุดได้แล้วขุดได้มาแล้วเนี่ยเออไปไปไป
โอ้ไม่มีบล็อกกลับอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเล็ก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 
สวยมากเลยเนี่ย
เล็กเล็กเล็ก
ไอ้ซอมบี้มาอีกแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
เพิ่งตายไปยังจะมาอีกนะ มามือเปล่าด้วยเป็นไง
เราอยู่กลางนู้น
เขาอยู่ด้านล่างเนี่ยจะตายแล้ว ตาย อ้าว
โอ้ยแล้วเพื่อนมึงจะขุด end stone ทำโห
เอากด main menu อีก
โอ้มึงเก็บ end stone กูอีกเนาะ แม่งขุด
เขากด main menu นะแต่ว่า
ฮะ
เขากด main menu เผลอเขาตีมันอยู่แล้วพอเขาตายแล้วเขากด main menu เฉยเลย
เอา แกมาดูเขาเล่นกันเลยเดี๋ยวเขาให้เล่นด้วย เอ้ยเขากันเตียงแบบ professional เว้ยแกดูดิ กันแบบ professional เออกันสองตรงนี้ชิวแกดูหน้าฐานเขา มาฐานมาฐาน คลิก villager ก็ตรงนี้เออดีดี เป็นไงเทพป่ะชิวการคุมเตียงของสีเขา เอาบุกได้เทพมากเอาบุกจริง
เขากำลังเอาเวนรอบ map ดู ว่า map นี้มันมีอะไรบ้าง
ชิวชิวมาช่วยเขาเก็บเตียงหน่อยสีม่วงใช่ไหม ม่วงมันซ่ามากใช่ไหม
มันเพิ่งตายไปแล้วมันก็ยังจะมาบวกเขาอีก
โอ้โหเหล็กสองก้อน
ตอนแรกเว้ยไอ้สีม่วงไอ้ซอมบี้มันมายังไงรู้ไหม
เออสีม่วงซอมบี้อะมันมาแอบอยู่ฐานเขาแล้วมันย่องเว้ยแล้ว
รู้ไหมมันมายังไงมันใส่ชุดเกราะเพชรทั้งตัว
ไม่รู้
แล้วเขาตีมันตกได้เพราะมันติดยาแมงมุมฮ่าฮ่าฮ่า
ติดยายแมงมุมตีตกได้ไงวะ
ตรงกลางไง
ทำทางเป็นพระราชาเลยให้
เอา
ทำทางให้เป็นพระราชาเลยเอาบุกฐานกูให้ได้ดิ เอาใครบุกฐานกูได้เทพมากอะเอาดิ สีกูเน้นกันเตียงเนี่ยแกเชื่อไหมเขายังวิ่งไปยังไม่เคยวิ่งไปกลางเลยเนี่ยอยู่แต่บ้าน สายกันเตียงไงเออกัน
โห ท่านผู้ชมดูสิฮะ แล้วก็วิ่งเข้าไป
อ๋อสีม่วงแตกเป็นไง
ไปสีเขียวเลย
ฝีมือกันบ้าน
นี่ราชาเป็นไงล่ะ
เป็นไงฝีมือตีเตียงของสีเขาเทพปะ
ไม่เท่
นี่เขาทำทางให้เป็นพระราชาเลยเอา end stone เป็นทาง ป้องกันเอ้ยเอา end stone ต่อบล็อก
นี่แกดูเขาสักก่อน Screenshot แป๊บ
นี่
เอาถ่ายรูปนี้
แกดูทางเข้าบ้านเขา end stone ครับ แน่รวยรวย รวย เป็นไงตกใจอะสิ ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย รอแป๊บ เอ้ยเขาไปบุกฐานสีเขียวใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนเอ้ยไอ้ม่วงมันไปฐานแกว่ะ
นี่เป็นราชาด้วย
มาเร็วชิวเขาจะเกรียนเตียงสีเขียวละเขียวอยู่ฝั่งไหนวะชิว
อยู่ข้างๆเขา
บอกหน่อย ฝั่งนี้ปะ
น่าจะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปดู
โอเคนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์
เฮ้ยใช่นี่เขียวนี่เขียวชิวมาดูสูตรการเกรียนเตียงของเขานะ
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์นะครับส่วนใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ และสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ